ค่ามะเร็งตับอัลฟาฟีโตโปรตีนไม่สูง แปลว่าไม่ได้เป็นมะเร็งตับใช่หรือไม่ หลาย ๆ ครั้งในคนไข้ที่มาตรวจอัลตราซาวด์แล้วเจอว่ามีก้อนที่ตับเนี่ยแพทย์ก็จะมีการส่งตรวจพวกค่ามะเร็งร่วมด้วย เช่น ตัวค่าอัลฟาฟีโตโปรตีนหรือค่า AFP ซึ่งเป็นสารบ่งชี้มะเร็งตับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยที่ตรวจออกมาตัว AFP เองเนี่ยไม่สูงแต่ว่าเจอก้อน คนไข้หลายคนก็อาจจะเริ่มรู้สึกดีใจ เอ้ยค่ามะเร็งเนี่ยมันไม่ขึ้น ก้อนที่เจอที่ตับเนี่ยต้องไม่ใช่มะเร็งแน่ ๆ เลย แต่ช้าก่อน หลาย ๆ ครั้งในเคสที่เป็นมะเร็งตับจริง ๆ เนี่ยตัวค่าอัลฟาฟีโตโปรตีนเนี่ยอาจจะอยู่ในภาวะปกติได้ 30-40%เลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยการวินิจฉัยว่าคนไข้เป็นหรือไม่เป็นมะเร็งตับเนี่ยจำเป็นจะต้องได้รับการตรวจอย่างวิธีอื่น ๆ ร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นการทำ CT สแกนเพื่อดูลักษณะการวาวของสีของตัวก้อน หรือบางครั้งอาจจะทำเป็น MRI ของตัวเนื้อตับร่วมกับการฉีดสี แล้วก็การที่จะวินิจฉัยว่าก้อนที่ตับอันนั้นเป็นหรือไม่เป็นมะเร็งอย่างชัดเจน จะต้องมีการเจาะตรวจเอาชิ้นเนื้ออันนั้นเนี่ยออกมาตรวจทางพยาธิวิทยาค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าก้อนที่อยู่ในตับอันนั้นเนี่ยมีลักษณะชิ้นเนื้อที่เป็นเนื้อธรรมดาปกติเนื้องอกเฉยๆหรือว่าเป็นเนื้อมะเร็ง ดังนั้นเมื่อตรวจเจอก้อนที่ตับแต่ค่ามะเร็งอัลฟาฟีโตโปรตีนไม่สูง ก็อย่าเพิ่งวางใจไปค่ะว่าก้อนนั้นจะไม่ใช่มะเร็ง จะต้องมีการตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติมร่วมด้วยนะคะ